ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้หนุ่มเมืองกาญจน์จะพาท่านผู้ดูข่าวข่าว ทาง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับท่วมอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่วมสดๆร้อนๆเลยครับวันที่ยี่สิบสี่นี้เลยครับก็บอกว่าน้ำมาประมาณตีสอง ว่าอย่างนี้นะ น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายอีกแล้วครับ สะพานแห่งที่หนึ่งแม่สายนะครับท่านผู้ชมแม่สายท่าขี้เหล็กนี่แหละนะครับโอ้ก็นี่ไงอะไรต่อมีอะไรเศษไม้เศษอะไรไป อุดไปอัด ติดกับ พื้น สะพานนะครับมันก็น้ำก็ไม่ไหลเดี๋ยวทีนี้ก็ทำให้น้ำเอ่อเข้าไปท่วม หมู่บ้านชุมชนภายใน ตัวอำเภอแม่สายนะครับโอ้ นี่เลยครับท่านผู้ชมทั้งทหารทั้ง ฝั่งเมียนมาเขาก็มาช่วยดูแลกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าถ้าท่วมก็ต้องมันก็ต้องท่วมทั้งเมียนมาทั้งทั้งแม่แม่สายแล้วก็ท่าขี้เหล็กก็ท่วมไปหมดแหละนะครับ ดีเลยกำลังป้องกันกันใหญ่ไม่รู้จะไหวไหมนี่นะครับว่าน้ำน้ำปีนี้มารอบสองครับท่านผู้ชมเดือนเมษาวันที่สิบเก้าเมษายนไปหนักปานนี้นะรอบที่สองวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี่โอ้แป๊บเดียวนะครับ ห่างกันไม่เกินไม่ถึงเดือนนะครับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เลย พื้นที่อำเภอแม่สายครับท่านผู้ชมน้ำทะลักเข้ามาก็อย่างเงี้ยนะครับ แล้วหน้าฝนจริงๆแล้วจะไหวไหมนี่นะครับดู ตายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับน้ำก็สี เข้มนะครับน้ำสีเข้มเลยนะครับ อันนี้ในตัวเมืองแล้วครับท่านผู้ชม แต่มีมีภาพสายลมจอยให้ดูอยู่แต่ว่า ไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเอา อันนี้ก็อยู่ในตัวเมืองนะครับท่านผู้ชม น้ำมาพอช่วงเช้าๆนี่นะครับก็โอ้อัดแน่นเข้ามาอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับไหวไหมนี่นะครับ ตายเลยนะครับ ท่วมครับหนักๆท่วม น่าดูเลยครับน้ำปีนี้ต้นปียังขนาดนี้แล้วกลางปีจะเป็นยังไงอำเภอแม่สายเรานะครับตามไปนะครับตามไปเรื่อยๆแล้วก็ส่งใจส่งใจช่วยชาวอำเภอแม่สายเรานะครับโอ้น้ำท่วมหนักเหลือเกินเที่ยวนี้แต่ว่าได้ข่าวมาว่าก็น้ำก็เริ่มลดแล้วล่ะนะครับน้ำมาแป๊บเดียวก็ไปแล้วว่าอย่างนี้แต่ว่าถ้าหน้าฝนจริงๆนี่โอ้มานานนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมหนักนะครับอำเภอแม่สายส่งใจส่ง กายไปแรงแรงใจไปช่วยเอานะครับ สู้ๆนะครับ พี่น้อง ครับ อันนี้โรงเรียนอะไรชุมชนบ้านไม้อะไร ขุนมิตรภาพสิบหกอำเภอแม่สาย น้ำท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชม น้ำท่วมหมดเลย โอ้ยตาย เลย นี่ครับ อันนี้จะเป็นอยู่ใกล้ๆกับ ตัวสายตัวตัวลำแม่น้ำสายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ ตึกก็ล้ำไปก็ไม่รู้ว่าสร้างกันยังไงนะครับน้ำก็ท่วมอย่างเงี้ยนะครับ ท่วมกันหนักเหลือเกิน ต้องรื้อออกแล้วตึกอันนี้นะแต่ก็คงไม่ได้รื้อนะเห็น คงไม่รื้อนะก็ให้อยู่ไปนะครับเออ ขยะขยะก็เต็มไปหมดนะครับมันก็อุด ดัน ไอ้น้ำใต้สะพานขึ้นมาก็ทีนี้ก็น้ำก็ไม่ไหลอะล่ะนะครับ พอน้ำไม่ไหลก็ไหลเอ่อเข้าไปท่วม หมู่บ้านชุมชนในเขตตลาดกันก็ยุ่งเลยนะครับ นี่เลยครับน้ำ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ดินทั้งนั้นเลยไม่ได้หินแต่ทรายทั้งนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมดูสีเขียวสีคล้ำสี น้ำตาลเข้มเลยนะครับน้ำเกิดจะเป็นขี้ตมเลยนะครับไหล โอ้น่ากลัวนะครับ ไม่รู้ไหลมาจากไหนนะครับ อันนู้นที่มองเห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นท่าด่าน ของประเทศไทยนะครับ รถก็เป็นรถแมคโครนะครับ คอยช่วยเหลืออยู่นี่ก็เจ้าหน้าที่ทหารกำลังช่วยกันดูแลอยู่นะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับถ้ามา ช่วงกลางวันก็ช่วยกัน <coughs> อันนี้จะเป็นซอยนะครับต่อท่อซอยเข้าไปก็น้ำก็ไหลเชี่ยวเลยทีนี้นะครับ พอๆกับปีที่แล้วแล้วนะดูท่าทางนะครับแต่ได้ข่าวว่ามันน้ำลดแล้วว่าอย่างนี้นะครับ นี่เศษไม้เศษอะไรไปอุดไป ดัน ขึ้นมาก็น้ำก็ไม่ไหลนะครับ รถแมคโครแมคอะไรกำลัง จัดการอยู่นะครับสลัดเศษไม้เศษอะไรใต้สะพานนี้นะ รถแมคโครก็รถแมคโครของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับลอง ภาพนี้นะครับก็คือลำน้ำแม่สายนะครับ <coughs> ฝั่ง ซ้ายมือก็ ท่าขี้เหล็กฝั่งขวามือ ก็ประเทศไทยนะครับ ช่องน้ำนิดเดียวนะครับ ต่างคนต่างลุกล้ำเข้ามาก็ไม่รู้ต่างคนอยากจะได้นะครับ ก็ลุกล้ำกันเข้ามาลำน้ำสายก็เหลือเล็กนิดเดียว ไม่เหมือนกับสมัยก่อนๆนะครับ สมัยก่อนๆช่วงสะพานแห่งที่หนึ่งกว้างนะครับ กว้างมากๆเลย ตึกรามบ้านช่องก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ พอเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหน่อย ท่าขี้เหล็กก็ขยายเข้ามาไทย ทางแม่สายก็ขยายเข้ามาก็ทีนี้ก็ แคบไปแล้วนะครับลำน้ำแม่สาย นี่เลยครับท่านผู้ชม มาช่วงประมาณตีสองว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะอยู่ประมาณช่วงตีสองนะภาพนี้นะ ลงช้าขึ้นมาก็แบบนี้เลยครับ โอ้ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ แต่คืนนี้จะตกอีกไหมล่ะนะครับ มันตกกันทุกคืนนะ เห็นเขาบอกว่าจะตกไปตั้งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโน่นแล้ว พอกลางคืนก็ตกมานะครับ พื้นที่ภาคอีสานก็ตกทุกจังหวัดนะครับท่านผู้ชม คืนนี้นะ หนองคายก็ตกหนักเหมือนกันนะ น้ำโขงทีนี้เห็นบอกว่าน้ำโขงก็กำลังเริ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่าก็ถึงฤดูฝนนะก็ต้องมาแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศน้ำท่วมแม่สายรอบสองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ สู้ๆนะครับพี่น้องนะครับ